ครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Primal Fear คูณ ห้า นั่นเองนะครับผมเรามาต่อกันจาก part ที่แล้วนะครับผมผมก็ได้มีของแถมนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมคือไปจับโอเมก้ามานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับชับโอเคก็ตอนนี้ไข่โอเมก้าก็ได้ประมาณ สามสิบสี่ ใบแล้วนะครับผมนี่ซึ่งโอเมก้าผมก็จับมาทั้งหมด หก ตัวเลยนะครับผมเออตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะครับผม ตัวผู้ของแต่ละตัวนะ เพื่อแบบว่าจะให้มันเหมือนแบบเร่งไข่แต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวป่ะนะแต่ตัวเร่งไข่จริงๆเลยมันคือตัวนี้นี่ โอลิเวอร์แรปเตอร์นะครับตัวที่เร่งไข่นะตอนนี้เราก็มี omega egg นะครับสามสิบเจ็ดใบแล้วนะครับโอ้โหซึ่ง ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับที่ผมได้เล่นแล้วกลับมาดูนะครับ <laughs> วันนี้เราสามารถทำได้แล้วนะครับผม ปึ๊บเดี๋ยวดูก่อนว่าพอหรือเปล่านี่ผมจะทำมาสามอันเลยและผมก็จะจับมาสองตัวนะครับผมเพื่อที่จะผสมพันธุ์ให้มันเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรารอกันก่อนแล้วกันนะครับโอเคเหลืออีกอันนึงครับผมน่าจะใกล้เสร็จแล้วโอเคแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าเจ้า Celestial นะครับผมตัวที่เราเห็นกันนี่เองเลเวลมันก็ประมาณหกร้อยนะครับผมแต่ผมแงบไปดูดาอ่าค่าสลบของเจ้า Celestial นะครับผมค่าสลบห้าล้านนะทุกคนโอ้โหมันจะโหดไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเราลองยิงดูไหมว่า มันจะทำค่าสลบได้ประมาณเท่าไหร่นะไปเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหลูกกระสุนหมด แต่ผมว่ายังไงก็สลบอะทุกคน เรียบร้อยสลบแล้ว เฮ้ยแล้วตกตรงแบบว่าไม่ไกลด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราพัดติดก่อนแล้วกัน นี่โอ้ใช้ประมาณเกือบแปดนัดเลย โอเคเรายัดค่าหิวไป มับเรียบร้อยนะผม แปดร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โหผมบอกเลยว่าบินจับดีง่ายได้มากมายโอเคฮะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามารีวิว skill กันดีกว่าทุกคน ขวาก็จะเป็นพ่นไฟสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดตัว C ปึ๊บ ไอ้โอ้โหมันสามารถปล่อยพลังแบบนี้ได้นะผมโคตรเท่ ดูดิโอ้โหยังไกล มันจะไประเบิดตรงไหนวะน่ะ โอ้ระเบิดแล้วโอเค แล้วก็ตัว X ตัว X ไม่มีอะไรเดี๋ยวกด Ctrl C Ctrl C มันเหมือนว่าจะแปลงร่างนะครับผมไม่มั่นใจว่าไอ้ power เนี้ยมันมันช่วยอะไรได้นะครับทุกคน เหมือนว่าจะทำให้แบบว่ามีพลังเยอะขึ้นมั้ง อ่าเรากด Ctrl C ปั๊บ นี่ โอ้ผมเสียดายอ่ะผมไม่อยากยิง Origin เลยว่ะกลัวมันตายไปทุกคน เราไปหายิงตัวอื่นดีกว่า หายิงตรงนี้ดิ ปึ้ง โอ้โหโคตรแรงตายห่าหมดเลยโอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องน่ะอยากเจอบอสเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอ่ะ อุ้ย คาโน่ออริจิน เลือดพันสามพันสามเอ็ม โอ้ดูดิปับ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  โอ้แต่มันไม่ค่อยแรงนะทุกคนนะแต่มันก็ได้อยู่นะ damage มันแบบต่อเนื่องอะตับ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 ดูดิ คือ พุ่มอุ้งอึ้ง โอ้จิ้ว จิ้ว ตึบตึบตึบ <laughs> เรียบร้อยเฮ้ยแล้วปลดเทคด้วย โอ้เป็นการที่เราฆ่า Origin ตัวแรกเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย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  Celestial อารมณ์รัด เฮ้ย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 อย่างนี้มันต้องจับละครับผม
Okay.
มาดีฮะลูกกระสุนเหลืออยู่เจ็ดนัด หนึ่ง สอง เอ้ยทำอะไรเนี่ย โอ้ยแย่แล้ว เออเอ้ยแย่แล้วเอ้ยเฮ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 ้ย เราอยู่ตรงนี้เราปลอดภัยเราอยู่ตรงนี้เราปลอดภัยทุกคน โอเคเราบินได้แล้ว ออกแบบแม่นๆ เฮ้ยเชียววิ่งโคตรไวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเคอะไรเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับผม นี่หนีไหมล่ะ หนีไหมหนีไหมหนีไหม เรียบร้อยหลับ โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับคลิปนี้กับเจ้า Celestial เรา Celestial ของเราเองนะครับผมโอ้พลังมันแบบว่า มหาศาลมากๆเลยนะผมผมแบบตะลึงในความโหดของ Celestial นะครับผมโอเคก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมคนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผม สำหรับ part หน้าเนี่ยจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามชมผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายนะครับยาฮู